ในป่าเขียวชอุ่มที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ หมูเด้งฮิปโปแคระตัวเล็กที่น่ารักและซุกซนกำลังเดินเล่นอย่างมีความสุข เขาเหลือบไปเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่เต็มไปด้วยผลไม้เขียวอ่อน หมูเด้งตื่นเต้นจนอดใจไม่ไหว รีบใช้ไม้เขี่ยผลไม้ลงมาและกัดทันที แต่ผลไม้กลับเปรี้ยวจนเขาต้องทำหน้าบูด เพื่อนๆในป่าอย่างกระรอกน้อยและนกสีฟ้าบินเข้ามาหา พวกเขาสอนหมูเด้งว่าควรรอให้ผลไม้สุกก่อนถึงจะหวานอร่อย หมูเด้งพยักหน้าเข้าใจและนั่งรอใต้ต้นไม้ด้วยความอดทน วันเวลาผ่านไป ผลไม้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงสด หมูเด้งมองมันด้วยรอยยิ้มแห่งความหวัง และเมื่อถึงวันที่ผลไม้สุกงอมเต็มที่หมูเด้งก็เก็บมันมากัดคำใหญ่ รสชาติหวานฉ่ำทำให้เขายิ้มอย่างมีความสุข หมูเด้งได้เรียนรู้ว่าความอดทนคือกุญแจสำคัญของความสำเร็จ เด็กๆอย่าลืมที่จะรู้จักอดทนและการรอคอยบ้าง จะทำให้เราได้รับสิ่งที่ดีๆกลับมาเหมือนกับหมูเด้งนะคะ